วิธีการรับซองนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว เท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ช่องนี้ Money ออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ใครยังไม่เคยได้ ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก wallet เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานก็แจกไป วันก่อนก็แจกไป ใครที่พลาดก็เอาใจช่วยนะคะ เมื่อวานนี้เห็นมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเออในที่สุดเขาก็ได้ อันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดตลอดเลยว่าการแจก wallet อ่ะมันคือการสุ่มในบางครั้งเราอาจจะทันในบางครั้งเราอาจจะไม่ทัน ถ้าเราทันก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ทันก็รอโอกาสในวันถัดไปนะคะ ส่วนคอมเมนต์อีกอันนึงในคลิปแจกเมื่อวานเนี้ย เอ่อ น้อง น้องเขาถามว่ารับยังไงอ่ะ คือ คือ คือคลิปเมื่อวานน่ะไม่ได้สอนวิธีการรับ เพราะว่าในบางวัน ในบางวันก็สอนวิธีการรับ ในบางวันก็สอนวิธีไม่ได้สอนวิธีการรับ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยคนที่เพิ่งเข้ามาดู ขออภัยคนที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาการหาเงินออนไลน์แบบนี้ มันก็เลยทำให้หลายคนไม่รู้ว่าจะรับยังไง ก็วิธีการรับของ wallet เออวิธีการรับ wallet เดี๋ยวโน้ตลงไว้ให้หน้าคลิปนะคะ ช่วงต้นคลิปยังไงก็ลองดูศึกษาที่ต้นคลิปได้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ เราอาจจะเข้าใจก็ได้ ส่วนการแจก wallet ในวันนี้ อ่ะ วันนี้ วันนี้ เดี๋ยวขอสร้างสองแบบหนึ่ง วันนี้ขอแจกอยู่ที่ สามสิบห้า ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับมีทั้งหมด สามสิบ คน อ่ะโอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยทันเอาใจช่วย ใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนเวลาวันนี้เดี๋ยวลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีหรือ สามทุ่มห้าสิบ คือบางคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่แจกเวลาเดียวไปเลย ก็เคยพูดนะคะว่าถ้าแจกเวลาเดียวอ่ะ หลายคนก็จำได้ว่าเออเขาแจกเวลานี้ทุกวันนะ เราก็ เข้ามารอรับโดยที่ไม่ดูคลิป ก็เลยเลือกที่จะแจกเป็นช่วงเวลาละกัน ส่วนคนที่ถามมาว่าแล้วพี่ปกติพี่แจกกี่โมง ก็ อย่างช้าอย่างไวสุดก็จะเริ่มต้นที่สองทุ่ม อย่างช้าก็ไม่เกินห้าทุ่มนะคะ มันก็จะอยู่เลทช่วงนี้นะ มันอยู่ที่ว่า เอ่อว่างหรือไม่ว่าง ถ้าว่างก็แจกประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม แต่ถ้าไม่ว่างก็แจกแจกไวหน่อยแจกดึกหน่อย อันนี้ก็อยู่ในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละวันนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ